อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเลื่อนการแต่งงานไปก่อน
เลื่อนอีกแล้วเหรอ
เลื่อนไปก่อนเดี๋ยวพี่ขอจัดเตรียมงานก่อน
เลื่อนนานไหมพี่คะ
พระพี่นาง
เลื่อนนานไหม
ก็คือว่าเสด็จพี่เนี่ยเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ต้องบอกทุกหัวมุมเมืองเรื่องการแต่งงานฉะนั้นสามเดือนค่อยแต่งงานดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ใช่ ดีเลยน้องดีเลยสามเดือนสักสัก
สามเดือนเลยเหรอพี่คะ
สามเดือนพี่ว่าน้องสักสามปีดีไหมน้อง
ก็แล้วแต่พระเจ้าถาพระเจ้าค่ะ
เอาสามสามปีดีกว่า
โอ้โห ก็ไม่ไม่ต้องแต่งเลยกูไม่แต่งแล้ว
สามเดือนก็พอพระเจ้าค่ะ
อ่ะอ่ะสามเดือนก็สามเดือน
โอ้จะพี่สามเดือนเหรอ
สามเดือนไป คิดซะว่าเมืองนี้พม่าเหนือเป็นเหมือนบ้านเจ้าแล้วกัน ไปพักก่อนมาดเล็ก หาห้องหา กับข้าวหาอะไรให้ พระคู่มันฉันกินไป
พี่มงแยดูแลต้อนรับให้ดีเป็นแขกบ้านแขกเมืองเรารู้หรือเปล่า
เชิญพระพี่นาง
ลาก่อนลาก่อนลาก่อน ลาก่อนลาแล้วลาเล่า ลาแล้วลา
โอ้
ลาแล้ว ลาก่อนลาก่อน ไป
โห
ฉันมีความสุขแล้ววันนี้ได้เรื่องหน้าเรื่องหลัง
เอวดีซะด้วย
ทำอะไร จ้ะ อ่ะลาก่อน ลาก่อนลาก่อนลาก่อน ลาก่อนลาก่อนลาก่อน
หม่อมฉันว่าคืนนี้ไม่พ้นมงแย่แน่พระเจ้าค่ะ
ลาก่อนลาก่อน
อังสุมา
ไปบ้าง
ตะกองดาวน้องพี่
รับไปเก้าพระ
พี่ว่าอย่างนี้ไม่ดีแน่นะให้ทหารเนี่ยเฝ้าสังเกตสุมายาดูสิดูแล้วไม่น่าไว้ใจ
รับไปเก้าพระเจ้าพระเจ้า
เอางี้แยกย้ายกันไปพักเราเนี่ยเหนื่อยมาเต็มทนแล้วเจอคู่มั่นอย่างนี้เดี๋ยวเราไปพักด้วย
แต่ผมฉันจะเป็นหูเป็นพระเจ้าค่ะ
ไงแม่ เจอคู่มั่นอย่างนี้แย่เลยเดี๋ยวขอนอนพักก่อนนะ
ท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติ บัดนี้องค์กษัตริย์บาสลอง หารู้ไม่ว่า ภัยพิบัติกำลังจะคืบคลานเข้าสู่แผ่นดินของพม่าเหนือ เนื่องด้วยกาวิน ปลอมตัวมาเป็นสุมายาหวังจะฆ่าบาสลอง ในวันแต่งงาน และในค่ำคืนนั่นเองครับ ขณะที่องค์กษัตริย์บาสลองทรงบรรทมอยู่ แว่วเสียงหนึ่ง เข้าสู่โสตประสาทขององค์กษัตริย์บาสลอง ฉากนี้ครับ พบกับนางเอกสาวน้องนุชสุดที่รัก แชมป์ลูกทุ่งหญิงถ้วยพระราชทานปีห้าสาม เป็นนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดลพบุรี เธอเป็นใคร ติดตามชมครับในท้องเรื่อง จอมใจ จอมทัพ ท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติ ค่ำคืนนี้เอง แววเสียงหนึ่ง เข้าสู่โสตประสาทณราช สถานของบาสลอง ขอเสียง ปรบมือเป็นกำลังใจครับน้องนุชสุดที่รัก นางเอกนำประจำทีมงานของสองเทพบุตรสุดที่รัก
ใครเนี่ย
สำเนียง ทำให้บาสลองหลงไหล ในน้ำเสียง ขอบพระคุณแม่ๆมากเลยนะครับพี่ๆ กษัตริย์ชายชาตินักรบ เพื่อนบาสลอง
สวยจัง
หลงไหลในน้ำเสียง แต่งตัวเป็นชาย แต่น้ำเสียงเป็นผู้หญิง
ดังดังเคยมีคม ปาก จม วางใจ ไม่ ปราณี พี่ ปราสาทรัก เป็นพยาน พระไพร รัก เป็นสักขี
ฉากนี้เป็นโอกาสของน้องแน็ก
เรายัง
สวยอ่ะ
ดังพื้นแม่ธรณี รักสองเรานี้แน่วแน่ ดังแม่พระคงคา รักจริง สมใจ จึงให้ได้สมอุรา รักใครพี่ขา
รักจันทิมาสิจ๊ะ
รักมา สลง
อารมณ์ของกษัตริย์บาสลอง เคลิบเคลิ้ม ด้วยน้ำเสียง ของจันทิมา
เจ้าเป็นใครกัน
ถวายบังคมไปค่ะ หม่อมฉัน กษัตริย์จันทิมาแห่งพม่าใต้
กษัตริย์จันทิมาแห่งพม่าใต้อย่างนั้นเหรอ
ใช่เพคะ
เจ้าเข้ามาในสถานที่นี้เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเนี่ยเป็นใคร
หม่อมฉันรู้ดี ที่วันนี้ จันทิมาเดินทางมาพบกับองค์กษัตริย์บาสลอง หม่อมฉันมีเรื่อง ที่จะมากราบขออ้อนวอนพระองค์ สักเรื่องหนึ่งจะได้ไหมเพคะ
กราบอ้อนวอน สักเรื่องหนึ่งอย่างนั้นน่ะ ไหนเจ้าลองว่ามาสิ
ใช่เพคะ คือว่าหม่อมฉัน ขอให้พระองค์ ไม่กรีธากองทัพสู่พม่าใต้ พระองค์จะให้ได้ไหมเพคะ
ไม่กีทากองทัพสู่พม่าใต้ จันทิมา ในเมื่อเจ้าขอข้า งั้นข้าขอถามเจ้าสักหนึ่งอย่าง
ได้เพคะ
ด้วยเซนส์ของข้าแล้วสัมผัสเจ้า เจ้าหาได้เป็นชายไหมเจ้าเป็นหญิงใช่ไหม
จริงๆแล้ว จันทิมาแห่งพม่าใต้ เป็นหญิงไม่ใช่ชายดอกเพคะ
เป็นหญิงอย่างนั้นน่ะเหรอ ในเมื่อเจ้าขอข้า ข้าก็จะขอเจ้าบ้าง ถ้าเกิดเจ้าเป็นหญิงจริง ข้าบาสลองจะยกเสลี่ยงเงินเสลี่ยงทอง ไปรับเจ้าและมาแต่งงานอยู่ในเมืองของข้าได้ไหมจันทิมา
ได้เพคะ หม่อมฉันสัญญา แต่พระองค์พระองค์สัญญากับหม่อมฉันแล้วนะเพคะ
ข้าสัญญาจันทิมาอยู่กับข้าก่อนนะจันทิมา
ท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติ
จันทิมา
มันเป็นเพียงภาพความฝัน
อยู่กับข้าก่อนนะจันทิมา
ของกษัตริย์บาสลอง
ไม่ได้ดอกเพคะ คือว่าวันนี้หม่อมฉันมานานแล้วแต่ถ้าพระองค์อยากเจอหม่อมฉันอีกหม่อมฉันจะรอพระองค์อยู่ที่เมืองพม่าใต้นะเพคะ
จันทิมาอยู่กับพี่ก่อนจันทิมา
จันทิมาแห่งพม่าใต้
หม่อมฉันต้องไปแล้วเพคะ
จันทิมา